สามสิบคันครับผม เลาะเที่ยวเดียว นี่ครับ อ่าวันนี้จะไป หามิมหาผึ้งครับผม เมื่อคืนไปปักเบ็ดมา สามสิบคัน นะครับผมเลาะเที่ยวเดียว ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ดงมิมครับผม ลุยครับ ไปครับ อ่ะสวัสดีครับผมออกมาถึง ใกล้จะถึงที่ ตีมิมแล้วครับผมเลยขับรถมาครับผม แฟนเจอ สองลังเลยนี่อีกลังครับผม นี่ครับอยู่เด่นๆเลยครับผม อ่า นี่ครับผม เรามีดอกทองอะไรใกล้ๆครับผมเนี่ยเต็มเลยแต่ไม่มีผึ้งมากินครับผม แต่อีกลังอะสิ โอ้โหโคตรลำบากเลยสิครับ นู่นเลยเป็นต้นพุทรา ล้มครับแต่มันมีน้ำ ไม่รู้จะตายไปเอาได้เปล่า กิ่งมันเล็กด้วย นะครับนู่นมิมอยู่นู่นครับผม หัวน้ำเบลอเลยครับผม นู่นครับผม นู่นดำๆนู่นครับ นู่นครับ ไปได้ไม่ได้เดี๋ยว รู้กันครับผมตัวออกหากินแล้วไปครับ ออกมาแล้วนี่ครับผม หัวน้ำเพียบเป็นดอกพุทราครับผมแม่รู้ว่าจะน้ำบานซะแล้วเอายากครับผมไปเดี๋ยวไปตีรังเล็กครับผม <coughs> ไหนว่ารังเล็กหนู อ๋อนี่ เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บครับ ไปขอตีครับผมเดี๋ยวซูมให้ใกล้ๆก่อน เห็นนิ้มดำๆครับผมไป อันนี้ใช้ใบไม้ เมียถ่ายให้มาใหม่ เพิ่งซื้อเมื่อวาน หายอีกแล้วมั้ง
ตัดข้างล่าง แล้วก็ แล้วก็ดึงมาหนึ่ง
ตีนิ่มตีง่ายครับผม ใช้อะไรตีก็ได้ แค่โดนควันก็ตีได้แล้วครับ แม่ไฟเนาะแม่มึงเดินซื้อไฟให้ตัวเด้อ หมดละ
แล้วที่เขาให้เองไปไหนอ่ะ
ให้อะไรอ่ะ
ไฟที่มาจากบ้านศรีชัยที่บอกเองอะ ที่มีสีขาวๆแล้วก็มีแดงอะ
โอ้ก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เออ ของดีด้วยนะอย่างนั้นไฟแรงใช่ไหม
กี่นาที
จะรอไปเอาของเก่ามาใช้ ของใหม่หายไปแล้ว
ไฟไม่ค่อยติดช้าครับผม
เอาไป โอ้ย ได้เลย
หัวน้ำเพียบครับ
หัวลำโพงจริงนะ
เพียบเลย ฮะ
ใหญ่กำลังอีก
อืมหัวน้ำใหญ่กำลัง หัวน้ำ
เอานี่ป่ะ
สวยงามครับดูครับแดงแป๊ด อ่ะไปครับผมเดี๋ยวไปดูใหม่ สวยครับผม ไปครับ อ่ะขับรถอยู่ฝั่งอันนู้นมาเจอฝั่งอันนี้ครับผม อยู่ข้างหน้านะครับผมมี ไปครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับผม ใกล้ๆเลย เอาง่ายๆครับผม ไปขอตีครับ ตัวออกหากินดีนะเนาะ โอ้โหหัวน้ำปิดตา
บอกแล้วสวย
หัวน้ำสวยครับผม อ่า แจ่มครับผม เห็นหัวน้ำไหมครับ ใช้กาวมะพร้าวตี ไปครับขอตัดครับผม ได้ไปดูที่ใหม่ ไปครับ
ตาดี
อ่า เสร็จแล้วครับ มิมช่วงนี้ผมจะบอกห้ามเขย่าแรงเป็นเด็ดขาดนะครับ เป็นมิมใหม่ เขย่าแรงขาดแน่นอนนะครับเขย่าไม่เป็น หล่นเลยลัง อันนี้แฟนเขาเจอครับ สามลังเลย แฟนเจอเขานั่งท้ายเขาแงะไม่เห็น ไปครับ เดี๋ยวไปดูที่ใหม่ครับผม อ่ะนี่อีกหนึ่งลังครับผม เมื่อกี้ตี ไปสองลังไม่ได้ทำไม่ได้ถ่ายให้ดูครับผม มันอยู่สูงเลยขึ้นไปตัดมาลังไม่โตครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอตีลังนี้ก่อนครับผม ไปลุยครับ อ่ะออกมาแล้วครับผม น้ำเหลืองอลามสวยครับ เต็มเป๊ะเลยครับผม สวยมากครับผม ไปเดี๋ยวไปหาต่อครับผม อ่ะเดินมาเจอนี่อีกหนึ่งลังครับผม หัวน้ำใหญ่ ทรงนี้ เป็นมิมค้างปีครับผม
หยดน้ำ
นู่นครับผม แบบไม่มีใครเห็นนะครับ เลยค้างปีไม่ย้ายก็ หาน้ำหวานมาเสริมต่อนะครับ เลี้ยงตัวอ่อนได้
เฮ้ยเปิดลังแล้วเพราะไม่มีใครดูดบุหรี่เลยนะเปิดลังได้ไง
อ่ะไปครับขอตีครับผม
โอ้น้ำหวานเยอะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูหัวน้ำใกล้ๆครับผม ว่ามันเยอะแค่ไหน เนี่ยมิมค้างปีครับผม ทรงจะเป็นแบบนี้เลย นี่ครับผม ถึงชั้นล่างเลยครับผม ใหญ่ นะครับ หัวน้ำ สุดยอดครับผม ไปตัดครับ อ่ะ ตัดเรียบร้อยแล้วครับ ดูครับ น้ำเพียบ อ่ะทรงนี้ ค้างปีนะครับผม ไม่เมื่อปีกาย เราดูน้ำครับผม สุดยอด อ่ะไปครับผม คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ ไปครับ สวัสดีครับ